สหศาสตร์ศึกษาโรงเรียนพวกเรา ทุกเผ่ามีความรักกันนั่นเอง
ครับสวัสดีผู้ปกครองนักเรียน ผู้จัดการหอพัก ผู้จัดการโครงการหอต่างๆ วันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้มาพบปะกับท่านผู้ปกครอง และตลอดจนนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนมีการปิดเปิดเป็นระยะระยะก็ด้วยสาเหตุการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในรอบๆชุมชนที่โรงเรียนตั้งอยู่ และล่าสุดก็มีการแพร่ระบาดในชุมชนที่อยู่ใกล้โรงเรียน ดังนั้นจึงมีการปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของโควิดนี้ เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของโรคในชุมชน จึงเลื่อนการเปิดออกไปเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับกำหนดจริงๆเราจะเปิดในวันที่สิบแปดตุลาคมนี้นะครับ ฉะนั้นทางโรงเรียนจึงมีประกาศของโรงเรียนเพื่อแจ้งให้กับนักเรียนรับทราบ ตามประกาศดังนี้นะครับ ประกาศโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา เรื่องการเลื่อนเวลาเรียนในรูปแบบ On Site รูปแบบปกติ เนื่องด้วยทางโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาได้คำนึงถึงความปลอดภัย จากโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของนักเรียนในระยะเวลานี้ จึงได้พิจารณาขยายระยะเวลาของการเรียนในรูปแบบ On Demand เพิ่มอีกสองสัปดาห์ คือระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะทำการเปิดเรียนในรูปแบบ On Site คือรูปแบบตามปกติ ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะเป็นการเปิดเรียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยระหว่างการเรียนรูปแบบ On Demand ข้างต้น ทางโรงเรียนจะนับเป็นการปิดภาคเรียน ซึ่งไม่มีการจัดสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก หกสิบสี่ สำหรับการวัดและประเมินผลจะพิจารณาจากภาระงาน และการเก็บคะแนนตามที่ครูประจำวิชาได้นัดหมายกับนักเรียน ทั้งนี้ภาระงานที่คงค้างนักเรียนสามารถนำส่งที่ครูประจำวิชา ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามได้ที่ครูประจำชั้นของนักเรียน หรือสอบถามที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ หก หก แปด ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งสองหนึ่ง จึงประกาศมาให้ผู้ปกครองและนักเรียนรับทราบ ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา ท้ายนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้กับผู้ปกครองนักเรียนและตลอดจนนักเรียนทุกคน ขอขอบคุณ
เราทุกพันเผ่าเรามั่นคงความดี จากความรักนี้จะมีรักแท้แก่เรา